ศึกเขมรชุด เส้นทางสู่บึงโอเตียน ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ 29 ข้าอยู่นี่แล้ว พ่อเฒ่าเสยส่งเสียงแล้วลุกเดินออกมากระทั่งเข้าใกล้คนที่เรียกหา พ่อเฒ่าเป็นคนเอาข่าวมาบอกใช่ไหมใช่แล้วท่านประธาน พ่อเฒ่าไปไหนมาถึงได้ไปเจอพวกมันเข้าข้าออกไปหาของป่าพอดีเดินผ่านไปที่หุบอึมตึมข้าอ้อมไปทางด้านหลังหุบข้าได้ยินเสียงคนคุยกันข้าก็เลยแอบเข้าไปดูข้าก็เลยเห็นพวกมัน พ่อเฒ่ารู้ได้ไงเป็นพวกมัน ข้าเห็นมันมีปืนมีระเบิดกันทุกคนแต่ละคนไม่ใช่คนแถวนี้ถ้าเป็นคนแถวนี้ข้าต้องรู้จักเพราะข้าอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดพวกมันมีกันสักกี่คนได้ที่ข้าเห็นมีสัก7 คนแล้วตอนนั้นพวกมันกำลังทำอะไรกันอยู่ข้าเห็นมันนั่งปรึกษากันอยู่มีเด็กมีผู้หญิงไหมไม่มีพวกมันเป็นคนหนุ่มแข็งแรงทั้งนั้นอายุคนที่มากๆนั้นข้าว่าก็ไม่เกิน45แน่ พ่อเฒ่าแอบดูมันนานไหมก็สักเกือบครึ่งชั่วโมงได้ แล้วตอนนี้พ่อเฒ่าคิดว่ามันยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าข้าคิดว่ามันต้องอยู่แต่ถ้าค่ำคืนนี้ข้าชักไม่ค่อยแน่ใจพอตอนที่ข้าเห็นนั้นบางคนนอนเล่นพูดคุยกันแสดงว่ามันยังไม่มีแผนการเดินทางหรือจะเคลื่อนย้ายไปไหนแน่แล้วพ่อเฒ่าได้ยินเรื่องที่มันพูดคุยกันไหมข้าไม่ได้ยินหรอกเพราะข้าแอบอยู่ไกลแล้วตอนนั้นนะพวกมันอยู่กันน่ะมันมีคนที่เป็นเวรยามคอยเฝ้าดูอะไรไหมข้าไม่เห็นมีเลยก็เห็นคนของมันทั้งหมดนั่งล้อมวงคุยกันธรรมดาบางคนนอนด้วยซ้ำดูดูไปพวกมันไม่ได้ระมัดระวังอะไรเลย เอ๊ะเขาว่ามันจะไม่ใช่พวกขบวนการกู้ชาตินะสิเพราะพวกนี้ปกติมันต้องระมัดระวังในการอยู่การกินของมันน่ะมันจะไม่ยอมเผลอเลอแบบนี้แน่ว่าแต่ว่าพ่อเฒ่าแน่ใจนะว่าใช่พวกมันน่ะข้าแน่ใจท่านประธานถ้าเป็นคนดีๆทำไมมันต้องมีอาวุธด้วยล่ะและทำไมมันต้องหลบซ่อนในป่าแบบนั้นด้วยไม่ใช่พวกออกป่าล่าสัตว์เหรอพ่อเฒ่าไม่ใช่แน่เพราะทุกคนมี M16 ทั้งนั้นพรานป่าบ้านเราไม่มีใครใช้ M16 กันหรอกแล้วก็ไม่มีพรานป่าคนไหนพกลูกระเบิดด้วยเรื่องเนี้ยข้ายืนยันได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็คงต้องเป็นพวกขบวนการกู้ชาติแน่ๆตามที่พ่อเฒ่าว่ามาเอาละตอนเนี้ยข้ายังไม่ได้บอกชาวบ้านว่าพวกเราได้ข่าวพวกกู้ชาติที่บริเวณไหนเพราะข้าไม่ไว้ใจว่าคนของเราในหมู่บ้านเนี้ยจะมีใครบ้างที่เป็นสายลับให้กับพวกมันถ้ามารู้เราพบมันที่ไหนคนที่เป็นสายลับอาจออกไปส่งข่าวให้พวกมันรู้ก็ได้ข้าก็เลยทุกคนรออยู่ที่นี่ก่อนพอถึงยังไงถ้าพวกกู้ชาติพวกนี้ยังอยู่ที่เดิมภายในบ่ายวันนี้ก็คงรู้ข่าวนะพ่อเฒ่าแล้วพ่อเฒ่าก็ยังไม่ต้องบอกเรื่องนี้ใครรู้นะเก็บไว้เป็นความลับก่อนก็แล้วกันเอาไว้เป็นธุระของข้าที่จะบอกชาวบ้านของเราได้รู้เองนะพ่อเฒ่านะ นี่เป็นข้อห่วงใยของชาลีผู้เป็นประธานปกครองบ้านสะเงาะเขามีความเชื่อมั่นว่าชุดปฏิบัติการที่ส่งออกไปครั้งนี้ต้องทำงานได้ผลแน่ถึงอย่างไรภายในวันนี้คงต้องรู้เรื่อง ในบริเวณป่าที่ค่อนข้างจะทึบด้านตรงข้ามกับหุบอึมตึมที่เคยเป็นพื้นที่สังหารมาเมื่อไม่กี่เวลามานี้เองความเงียบวิเวกวังเวงของราวป่าที่ไม่ค่อยจะมีผู้คนสัญจรไปมาทำให้ขบวนการกู้ชาติที่ปฏิบัติการเป็นกลุ่มอิสระไม่ขึ้นกับใครหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งพักผ่อนอย่างสบายอารมณ์รอคอยเวลากลับมาของพรรคพวกที่รับงานเฉพาะไปจำนวนคน7คนไม่มากไม่น้อยที่จะตั้งฐานลอยในตอนนั้น พวกขบวนการกู้ชาติที่มียุทธวิธีการรบแบบกองโจรใช้วิธีกระจายกำลังออกไปสำหรับการพักผ่อนเพราะตระหนักดีว่าหากถูกจู่โจมจากฝ่ายตรงข้ามสามารถหลีกเลี่ยงการได้รับอันตรายร่วมกันได้ดังนั้นลูกน้อง5คนจึงแยกออกไปในรัศมีกว่า50เมตรวางตัวเป็นกำลังวงรอบโดยมีหัวหน้าใหญ่กับรองหัวหน้าอยู่ตรงกลาง2คนสำหรับที่จะปรึกษางานสำหรับการปฏิบัติการต่อไปและเพื่อการทบทวนผลการปฏิบัติที่ได้ผ่านไปแล้วด้วย ในยามนั้นบรรดาลูกน้องต่างพากันหลับนอนกันหมดแต่ไม่มีใครหลับจริงสักคนเพราะทุกคนรู้ดีว่าในพื้นที่นี้ยังไม่ปลอดภัยพอที่จะหลับให้สนิทลงไปได้ตลอดเวลาที่พักผ่อนประสาทหูจะต้องเปิดคอยรับฟังสิ่งแปลกปลอมเข้ามาตลอดเวลา การที่หัวหน้าใหญ่เลือกเอาจุดนี้เป็นที่ตั้งฐานลอยเพราะต้องการจะลวงฝ่ายตรงข้ามณพื้นที่ฝั่งตรงข้ามของฐานลอยแห่งนี้ซึ่งเต็มไปด้วยซากศพของพวกมันนั้นเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาพบเขาก็ต้องคิดว่าพวกขบวนการกู้ชาตินั้นได้หลบหนีไปไกลแล้วคงไม่คิดว่าจะมาฝังตัวอยู่ใกล้ๆแค่นี้ หัวหน้าขบวนการกู้ชาติใช้ลูกไม้ตื้นๆซึ่งคาดว่าจะได้ผลจนสามารถหลอกให้ฝ่ายตรงข้ามออกติดตามไปในทางอื่น พันตรีวันซาเลนนั่งเอนหลังหันหน้าคุยกันกับซัมโปรยคนที่เป็นรองหัวหน้าชุดอย่างระมัดระวังเรื่องเสียงที่คุยกันไม่ให้ดังจนเกินไป ผมสังหรณ์ใจบางอย่างท่านซัมโปรยสังหรณ์อะไรล่ะครับ ผมว่าพวกเราที่แยกกันออกไปทำงานครั้งนี้คงต้องมีใครพลาดบ้างเป็นแน่ ภายใต้สติที่ซัมโปรยรู้ตัวเองอยู่จากคำพูดของคนที่เป็นหัวหน้าใหญ่ทำให้คนที่ฟังอยู่รู้สึกสะท้อนเสียววาบไปทั่วไขสันหลังแต่ก็พยายามข่มความรู้สึกอันนั้นเอาไว้ด้วยใจที่เข้มแข็ง ถึงมันจะเกิดอะไรขึ้นผมว่าเราก็ไม่น่าที่ต้องเอามากังวลเพราะเรื่องแบบนี้มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนี่ครับ ก็อย่างที่ท่านซัมโปรยพูดมันก็ถูกผมก็เข้าใจดีแต่คราวนี้อาการสังหรณ์ของผมมันผิดแปลกไปจากทุกครั้งนะท่านผมรู้สึกร้อนรุ่มไปทั่วทั้งตัวเลยหัวหน้าใหญ่รู้สึกแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคนถูกถามหยุดอึ้งไปพยายามทบทวนความรู้สึกตัวเองอย่างถี่ถ้วนแล้วจึงตอบ ตั้งแต่ตอนที่พวกเราแยกตัวกันออกไปนั่นแหละ ถ้างั้นคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้งครับเพราะนั่นเป็นความรู้สึกห่วงใยลูกน้องธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองผมเองก็เคยมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ระยะเนี่ยเราสามารถหาคนมาเพิ่มหรือทดแทนถ้าเราต้องสูญเสียคนไหม หัวหน้าใหญ่ต้องการคนเพิ่มหรือทดแทนเท่าเดิมล่ะครับ ก็ทั้งสองอย่างแหละถ้าจำเป็นได้ครับซัมโปรยตอบสั้นๆซึ่งคนถามก็เข้าใจดีในพื้นที่ตอนกลางของประเทศฝั่งที่ติดกับเขตแดนไทยที่เขมรกู้ชาติกลุ่มอิสระกลุ่มนี้ปฏิบัติการอยู่มีอิทธิพลในการรบพอสมควรมีมวลชนที่สนับสนุนสามารถปฏิบัติการได้ทั่วตลอดแนว นอกจากนี้ยังสามารถขานกับอำนาจอิทธิพลของศัตรูยังมีผลอีกด้วยดังนั้นการที่จะรวบรวมมวลชนให้เข้ามาจับอาวุธรวมทำการต่อสู้ขับไล่ศัตรูย่อมทำได้เสมอ หัวหน้าใหญ่มีแผนการอะไรล่ะครับตอนนี้ยังไม่มีแต่คิดว่าเร็วๆนี้คงมีหัวหน้าใหญ่คิดอะไรไว้ล่ะครับพันตรีวันซาเรนมองหน้าซัมโปรยด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะในลำคอและล้วงบุหรี่ออกมาจุดสูบยังอารมณ์เยือกเย็นสายตาที่ทอดไปเบื้องหน้าเหมือนอาการของคนช่างฝันก่อนที่จะตอบคำถามของคนที่เป็นรองหัวหน้าชุดที่เคยร่วมรบกันมาตั้งแต่ครั้งที่ประเทศชาติยังไม่ตกอยู่ในอุ้งมือของคอมมิวนิสต์เวียดนาม ผมอยากจะสร้างเขตปลดปล่อยอยากจะทดสอบการปฏิบัติการของพวกเราโดยให้ทุกชุดที่มีอยู่ออกปฏิบัติการพร้อมกันทุกๆจุดตอนแรกเราต้องหาพื้นที่ตั้งบก.ให้ได้เสียก่อนซึ่งพื้นที่นั้นต้องปลอดภัยที่สุดและสามารถควบคุมการปฏิบัติการได้อย่างทั่วถึงด้วย ซัมโปรยนิ่งฟังอย่างตั้งใจสมองกำลังวาดภาพตามที่ได้ยินพยายามที่จะมองให้เห็นหนทางแห่งความสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันกลับมองเห็นแต่ปัญหาและล้วนแต่เป็นปัญหาที่ใหญ่โตสามารถทำให้ฝันนั้นสลายได้ด้วยซ้ำไป เราไม่มีเครื่องมือสื่อสารที่จะใช้ติดต่ออย่างรวดเร็วผมเกรงว่าการควบคุมการปฏิบัติของทุกหน่วยจะทำไม่ได้สิครับ เรื่องนี้ผมก็คิดอยู่เหมือนกันแต่ปัญหาใหญ่มันน่าจะอยู่ที่ขีดความสามารถของนักรบเรามากกว่านะหรือท่านซัมโปยว่าไงผมก็คิดอย่างเดียวกันกับหัวหน้าใหญ่แหละครับแล้วหัวหน้าใหญ่คิดว่าตลอดทั้งพื้นที่จะมีสถานการณ์ให้เราเข้าไปเล่นพร้อมกันได้เหรอครับอันนี้ไม่ยากอะไรถ้าเราจะใช้การระดมคนจากพื้นที่อื่นที่มีขีดความสามารถเข้าปฏิบัติการร่วมกับคนในพื้นที่นั้นก็น่าจะได้ วิธีนี้ไม่น่าจะได้ละครับเพราะคนที่อื่นคงปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่ได้ยากการที่เราจะให้คนจากถิ่นอื่นมาฝังตัวอยู่อีกถิ่นหนึ่งคงปิดลับอะไรไม่ได้ละมั้งครับเพราะพวกฝ่ายปกครองบ้านมันต้องรู้แน่แล้วถ้าเราใช้การฝังตัวซ่อนในป่าลึกล่ะก็จะมีปัญหาเรื่องการส่งกำลังบำรุงอีกนั่นแหละครับโดยเฉพาะเรื่องอาหารการที่ใช้มวลชนในบ้านเอาอาหารไปส่งมอบให้บ่อยๆโอกาสเสียหายก็ยิ่งมีมากครับ พันตรีวันซาเลนในอดีตที่เคยรุ่งเรืองในอาชีพทหารจนสามารถผ่านการศึกษาหลักสูตรเสนาธิการจากประเทศฝรั่งเศสมาแล้วนั้นต้องยอมรับว่าปัญหาที่ท่านซัมโปรยพูดออกมานี้เป็นความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในเรื่องของการรบแบบกองโจรนั้นการฝังตัวกองโจรให้อยู่ในพื้นที่ปฏิบัติการกับการสนับสนุนจากประชาชนในพื้นที่นับเป็นสิ่งสำคัญชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจเลยก็ว่าได้ ตามปกตินั้นคนเขมรไม่ค่อยจะมีโอกาสเดินทางไปยังต่างถิ่นมากนักทั้งนี้เนื่องจากปัญหาต่างๆเช่นการคมนาคมที่อาจจะไม่มียานพาหนะความจำเป็นที่ต้องเดินทางและที่สำคัญที่สุดคือการจำกัดที่อยู่ตลอดจนการควบคุมความเคลื่อนไหวของประชาชนโดยฝ่ายปกครองที่มีเวียดนามบงการอยู่เบื้องหลังดังนั้นการส่งกำลังไปปฏิบัติการต่างพื้นที่คงทำไม่ได้แน่ท่ามกลางความสับสนอย่างนี้คนอย่างพันตรีวันซาเลนดูเหมือนจะไม่ย่อท้อหรือล้มเลิกความคิดที่ต้องทำให้ได้ บุหรี่มวนนั้นถูกอัดเข้าปอดอย่างแรงในขณะที่เอนตัวล้มลงนอนทอดสายตามองใบไม้ที่ไหวระลิกอยู่เบื้องบนอย่างไร้ความหมายเวลาหลายต่อหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่รู้รสชาติของลัทธิคอมมิวนิสต์ว่าเป็นฉันใดนั้นประชาชนจำนวนมากต่างรวมตัวกันทำการต่อต้านทั้งด้วยอาวุธและการกระทำในอันที่จะขับไล่บรรดาต่างชาติที่เข้ามาครอบครองประเทศของตน ได้เกิดมีขบวนการที่ต้องการกู้เอกราชของชาติให้กลับคืนมามากต่อมากหลายกลุ่มหลายพรรคพวกกระจายอยู่ทุกพื้นที่ทั่วประเทศพวกเขาเหล่านั้นล้วนมีอุดมการณ์เดียวกันมีการปฏิบัติการที่เหมือนเหมือนกันทั้งฝ่ายขบวนการกู้ชาติทั้งฝ่ายศัตรูต่างล้มหายตายจากฝ่ายละไม่ใช่น้อยพื้นแผ่นดินทุกตารางนิ้วต่างอาบไปด้วยคราบน้ำตาและหยดเลือดสันติภาพและความสงบสุขไม่มีให้เห็นเวลาที่ผ่านไปทุกวินาทีนั้นหมายถึงความตายที่ใครก็ได้มีสิทธิ์ที่จะได้รับในสภาพที่บ้านแตกสลายขาดแบบนี้ไม่มีใครสามารถควบคุมให้เกิดความสงบร่มเย็นได้คนที่อยู่ก็อยู่ไปคนที่ตายก็เอาไปฝังหรือเผาหรือแม้แต่ปล่อยให้ซากศพเป็นเหยื่อแร้งกาไม่มีการสืบสวนสอบสวนหาคนฆ่าหรือคนร้ายใดๆทุกคนอยู่เหมือนตัวใครตัวมันนี่คือสันติสุขของคอมมิวนิสต์เวียดนามที่ใครๆร่ำร้องเรียกหา